สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอินวนาผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ลุงบุญส่งก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารงาน เปรียบเทียบระหว่างการบริหารการเลี้ยงควายกับบริหาร องค์กรนะครับนะ ลุงบุญส่งจะเปรียบเทียบให้ ท่านได้รับทราบว่า ความยากง่าย นะครับนะแตกต่างกันอย่างไรครับ เชิญรับชมรับฟังในเรื่องของ การบริหารการเลี้ยงควายก่อนอันดับแรกครับ การบริหารการเลี้ยงควายนั้นลุงบุญส่งก็ขอให้ดูในเรื่องของพื้นที่ นะครับนะ กับการใช้ในเรื่องของการบริหารการเลี้ยงควายครับ นี่คือทุ่งหญ้านะครับนะ ระหว่างที่ดินของลุงบุญส่งและที่ดินของเพื่อนบ้านนะครับนะซึ่ง อาศัยเขา นะครับนะแล้วก็บอกกล่าวเขา ว่าลุงบุญส่งต้องขออาพึ่งพาอาศัยด้วยนะครับเพราะว่า พื้นที่ของลุงบุญส่งนั้น มีอยู่ ใน จำนวนจำกัดครับก็ต้องอาศัย เพื่อนบ้านนะครับนะเป็นที่ เลี้ยงควายด้วยนะครับนะ อันดับแรกนั้นลุงบุญส่ง ก็ ขออนุญาต นะครับนะกับเจ้าของที่เขา ที่จะต้อง อาศัยในการ ให้ควายกินหญ้าในพื้นที่ของเขา นะครับนะ ทุกคนนั้นลุงบุญส่งก็ขออนุญาตเขานะครับนะ แต่ก็มี บางราย ที่เขา อนุญาตแล้วแต่เขาก็ยังติดใจในเรื่องของ ควายเรานั้นไปเบียดเบียนในเรื่องของ ในเรื่องของ ขวิดคะนาบ้างนอนในที่ น้ำแฉะด้วย เป็น บวกเป็นหนองเป็น บ่อนะครับนะอันนี้ก็เป็นปัญหา ที่เราจะต้องพูดคุยกันให้เข้าใจนะครับนะ ก็มีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับนะ ไม่เหมือนกับการบริหารองค์กรนะครับนะ ผม จะให้ดูว่า ในเรื่องของการบริหารการเลี้ยงควายนั้น ก็มีอุปสรรคในเรื่องของ หนึ่งนะครับนะ หญ้าและน้ำไม่ค่อยจะเพียงพอต่อปศุสัตว์นั้น ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะลุงบุญส่งจะจำกัดพื้นที่ในการเลี้ยง อยู่ในพื้นที่ประจำนั้น ก็ไม่มีหญ้าและน้ำให้กินได้ตลอดในฤดูกาล นี่คือเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับนะจำนวนควายหลายๆตัวแล้ว ก็เป็นปัญหาได้เช่นเดียวกันแต่ลุงบุญส่งนั้นไม่ท้อถอยนะครับนะก็ต้องพยายาม ปรับปรุงแก้ไข ในเรื่องของ ทั้งน้ำทั้งหญ้า อ่าทั้งทุกเรื่องนั้นเราก็ต้องพยายามครับ อ่า ให้หญ้านั้นเพียงพอต่อการบริโภคของควาย อ่านี่คือเป็นปัญหาอันดับแรกถ้าควาย มากตัวนะครับนะ แต่ถ้าควายน้อยตัว นะครับนะ อ่าเราเลี้ยง เพื่อเป็นการเขาเรียกว่า อ่าเป็นอาชีพเสริมในการทำไร่ไถนานั้น นะครับนะระหว่าง สี่ห้าตัว ก็ไม่หนักหนาเท่ากับลุงบุญส่งครับเพราะลุงบุญส่งนั้น ต้องอาศัยควายจำนวนหลายตัวนะครับนะ อ่าเพื่อที่จะปลดเปลื้องในเรื่องของ อ่า เงินทองที่เราเขาเราไปหยิบยืมหรือไปกู้เข้ามาในเรื่องของการลงทุนต่อยอดนั้น ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับนะ แต่ ลุงบุญส่งนั้น ต้อง นะครับนะ มีประสบการณ์ ต้องมีแนวทางว่า อ่า ไปกู้ยืมเข้ามาแล้วนั้นต้องหาส่งให้เขาให้ได้ นี่คือในเรื่องของเขาเรียกว่าประสบการณ์ ในเรื่องของการเลี้ยงควายนั้น ในเมื่อเรารู้ปัญหาเรารู้อุปสรรค เรารู้ในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของการดำเนินงานแล้วนั้น ก็ง่ายขึ้นนะครับนะ อ่าแล้วก็ ถ้าเรา หาจ้างคนมาได้เราก็ต้องดูแลเองอย่างลุงบุญส่งนั้น ก็ค่อนข้างที่จะ หาคนยากลำบากเพราะ คนทุกคนนั้น ก็ไม่ค่อยที่จะ อ่า มีไม่ค่อยจะมีประสบการณ์นะครับนะ อ่า จ้างมาเลี้ยงเขาก็อ้างสารพัดนะครับนะ กลัวควายขวิดมั่งกลัวทุกข์กลัวยากกลัวลำบากมั่ง นี่ก็เป็นประเด็นที่สำคัญ แต่ลุงบุญส่งนั้น ไม่ท้อถอยครับ ในเมื่อเรา คิดพิจารณาดูแล้วนั้น ปัญหา มันเป็นเรื่องของธรรมดาของงานนะครับนะ ที่ทำให้เรานั้นต้องต่อสู้กับปัญหาต่างๆเพื่อที่จะ แก้ไขเพื่อที่จะดำเนินให้ การดำเนินการเลี้ยงควายนั้นประสบความสำเร็จไปด้วยดีนั้นเราก็จะต้องใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาเป็นตัวช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักศีลหลักธรรม นะครับนะ ทุกเรื่องนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้อง อ่าใช้มาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการดำเนินการบริหารในการเลี้ยงควายเพื่อที่ อ่าประกอบกับประสบการณ์นะครับนะ อ่าลองผิดลองถูกมาก็ใช้เวลาเป็นระยะพอสมควรครับ นี่คือในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของการเลี้ยงควายนะครับนะ ลุงบุญส่งเคยบอกแล้วว่าลุงบุญส่งนั้น ปลดหนี้มาแล้วหลายรอบนะครับนะหลายขั้นตอน แต่ในเมื่อเรา อ่าคิดที่จะ ต่อเติมหรือต่อยอด ให้กิจการนั้นเดินหน้าไปได้ อย่างมีประสิทธิภาพหรือ อ่าเพื่อใช้ในเรื่องของ เครื่องจักรกล นะครับนะ มาใช้ในเรื่องของการทุ่นแรงนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องไปซื้อหามานะครับ ถ้าเราซื้อหามา เป็นเงินสดไม่ได้เราก็จะเป็นที่จะต้อง กู้ยืมผ่อนส่งเขาเป็น รายปีไปนะครับนะ เพื่อที่จะต่อยอดให้การเลี้ยงควายนั้นเป็นประสบความสำเร็จครับ ก็ถือว่าง่ายนะครับนะง่ายกว่าในเรื่องของการบริหารองค์กรครับ การบริหารองค์กรนั้น ยากกว่า นะครับนะหลายเท่านะครับนะเพราะว่า ควายนั้น เราจะ บังคับหรือ สั่งสอนหรือ อ่า ให้ควายนั้นอยู่ในการบังคับบัญชาของเรานั้น ก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่า นะครับนะง่ายกว่ามนุษย์หรือง่ายกว่าคนหรือง่ายกว่า อ่า เจ้าหน้าที่ ที่เรา บริหารอยู่นะครับนะ ถ้าเราได้ คนหรือได้เจ้าหน้าที่ที่มี เขาเรียกว่า มีจิต จิตอาสาหรือจิตที่ รักในหน้าที่การงานหรือรับผิดชอบในหน้าที่การงานนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีของ อ่าผู้นำหรือผู้ อ่าเป็นหัวหน้าครับไม่ว่าจะเป็น อ่าไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ว่าจะเป็นหัวหน้านายกอบต.หรือนายกอบจ.หรือนายก อ่าประเทศนะครับนะก็ยิ่ง นะครับนะ อ่าต้องใช้ความรู้ความสามารถ อย่างมากนะครับนะไม่ใช่ เราคิดอยากจะเป็นผู้บริหารแล้วถ้าไม่มีประสบการณ์ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงต่อการในเรื่องของ การดำเนินงานนะครับนะเพราะงานในเรื่องของการบริหารนั้น เป็นเรื่องสำคัญครับไม่ใช่เป็น ในเรื่องของการลองผิดและลองถูก นะครับนะ แต่สำหรับลุงบุญส่งนั้นเตรียมพร้อมครับเพราะว่าก่อนที่ลุงบุญส่งคิดจะมาเป็นผู้นำนะครับนะผมยกตัวอย่างว่า อ่าที่ลุงบุญส่งตั้งใจว่าจะเป็นผู้นำนะครับนะ อ่าจะได้มาในเรื่องของอำนาจหน้าที่นั้นได้มาอย่างไรนั้นลุงบุญส่งก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะต้อง ผจญกับ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องในเรื่องของการหาเสียง ในเรื่องหาแนวร่วมในเรื่องหา ในเรื่องเรื่องหาประสบการณ์ ลุงบุญส่งนั้น ไม่ใช่ว่าจู่ๆนะครับนะคิด อยากจะมาเป็น ก็มาอาสาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนเพื่อที่จะมาเป็น หัวหน้าไม่ใช่ เพื่อที่จะมาเป็น นายกนะครับนะ องค์การบริหารส่วนตำบลไหนๆก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าอยากจะเป็นแต่เรา ขาดประสบการณ์ขาดความรู้ความสามารถนั้น ลุงบุญส่งขอฝากเป็นข้อคิดไว้เลยว่า ท่านอย่าคิดว่า เป็นเรื่องที่สนุกครับเพราะเรื่องต่างๆนั้นเป็นเรื่องของ ต้องมีประสบการณ์ครับ ประสบการณ์นั้นก็ต้องรู้นะครับนะว่าเราจะพัฒนา บ้านพัฒนาเมืองพัฒนาตำบลเราได้อย่างไรนั้นเราต้องรู้หน้าที่ของเราเราจะดำเนินการอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จครับ ไม่ใช่นึกสนุก ท่านไม่เคยผ่านงานด้านต่างๆมาไม่มีประสบการณ์ ไม่มีในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของ ความรู้ความสามารถในเรื่องของ อ่าประสบการณ์นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญครับประสบการณ์ในเรื่องของการดำเนินงานท่านเคยผ่านในเรื่องของ การบริหารในเรื่องขององค์กรมาหรือไม่นะครับนะท่านเคยแก้ปัญหา ต่างๆที่ท่านอยากแก้นั้นแก้ได้อย่างไรนะครับนะท่านต้อง อ่า คิดให้ดีคิดให้รอบคอบครับเพราะว่า งานระดับ อ่าครอบครัว ก็หนักพอ ประมาณอยู่แล้วระดับ บริหารระดับตำบล นะครับ ก็หนักพออีก เอ่อเท่าหนึ่ง ระดับบริหารระดับประเทศระดับที่ อ่ามีบุคคลเป็นจำนวน หลายๆสิบล้านคนนี้ก็ยิ่งเป็นงานที่หนักมากครับเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเป็นอยากจะอาสา ก็มาอาสาแต่ ท่านผ่านในเรื่องของประสบการณ์ผ่านในเรื่องของการบริหารงานมาแล้วหรือยัง เอ่อไม่ใช่คิดว่าจะ ทำอะไรเราก็จะทำได้ดังใจครับยังมีกฎหมายยังมีข้อระเบียบยังมี กฎเกณฑ์อีกมากมายนะครับนะล้วนแต่เป็นเครื่อง นะครับนะ ท้าทายในเรื่องของความรู้ความสามารถเราทั้งนั้นนะครับนะในเรื่องของ อ่าสร้างความรักความสามัคคีสร้างพลังให้เกิดกับองค์กรสร้างพลังให้เกิดกับ การหลอมหลอมรวมคนให้มีจิตใจ อาสาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อที่จะให้เกิดมีพลังพัฒนา ระดับครอบครัวพัฒนาระดับองค์กรระดับตำบลองค์กรในระดับจังหวัดองค์กรในระดับประเทศนั้นจะเป็นไปได้นั้น ต้องมีจิตใจสูงครับ จิตใจสูงนั้นหมายความว่าจะต้องมีหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เข้ามาเป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยวหรือเป็นเครื่องนำทางที่เราจะต้องบริหารงานให้ประสบความสำเร็จนั้น เราจะต้องมีจิตใจสูงครับ นะมีจิตใจในเรื่องของ อ่าความโอบอ้อมอารีในเรื่องของการมอง ปัญหาให้ทะลุครับเพราะการบริหารคนนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของง่ายๆครับเป็นเรื่องที่ยาก ยิ่งกว่า นะครับนะ อ่า การบริหารงานอื่นๆนั้น ก็ยากพอสมควรอยู่แล้วถ้าเป็นยิ่งในระดับประเทศนั้น ลุงบุญส่งเชื่อเลยครับนะยากที่หลายร้อยเท่าพันทวีคูณ นะครับนะถ้าเราไม่ผ่านองค์กรหรือไม่ผ่านงานมา ท่านอย่าคิดว่าเป็นงานสนุกหรือเป็นงานที่ อ่า อยากจะทดสอบหรืออยากทดลองครับลุงบุญส่งขอฝากข้อคิดไว้ว่า งานการบริหารระดับประเทศนั้นไม่ใช่เป็นเครื่องที่มาทดลองนะครับนะถ้าทดลอง ในเรื่องของการบริหารในเรื่องของระดับประเทศนั้นท่านต้องไปฝึกฝนในเรื่องของ การดำเนินงานเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จนั้นทำได้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับ เพราะว่าการบริหารงานนั้นไม่ใช่เป็นเครื่องทดลองหรือทดลองเพื่อที่จะ อ่าเอาประเทศชาติหรือเอา อ่าประชาชนนั้นมาเป็นเครื่องทดลอง ไม่ ดีเป็นแน่นะครับนะลุงบุญส่งขอฝากเป็นข้อคิดไว้ ระดับครอบครัวแค่บุคคลไม่กี่คนนั้น ก็ยาก นะยากแสนเข็ญอยู่แล้วถ้าเป็นคนหลายๆสิบล้านคน มันจะยากขึ้นมาอีกเท่าไหร่ครับเพื่อที่จะให้การดำเนินงานนั้นเดินหน้าไปได้อย่างที่เรา ตั้งเป้าหมายหรือตั้งความหวังเอาไว้ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญครับ เพราะเรา อ่า อยากจะทำอยากจะ อ่า พัฒนา ไม่ใช่ จะสั่งแล้วนั้นจะสำเร็จลุล่วงไปได้ดั่งใจครับยังมี อ่า ปัญหาอุปสรรคอีกมากมายครับลุงบุญส่งเคยผ่านการบริหารในระดับตำบลมา แค่บุคคลนะครับนะในองค์กรนั้น ก็ประมาณ สี่ห้าสิบ คน ก็ยังยุ่งยากพอสมควรอยู่แล้ว นี่ลุงบุญส่งนั้น นะครับนะ อ่า มาเลี้ยงควายนั้นลุงบุญส่งนั้น ใช้แต่ในเรื่องของ กำลังกายและกำลังใจ เข้ามาบริหารนั้นลุงบุญส่ง ก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่เครียดครับ ที่ว่าไม่เครียดนั้นก็เพราะว่าควายนั้นไม่ได้เถียงลุงบุญส่ง ลุงบุญส่งจะบังคับอย่างไรนั้นควายนั้นต้องไปตามอย่างที่เรา บังคับได้นะครับนะเราสั่งได้เราต้องการที่จะให้เป็นไปตามเราอยากได้อยากเป็นได้ครับ แต่การบริหารในระดับองค์กรนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายๆครับ เราต้องใช้ความรู้ความสามารถทุกเรื่องนะครับนะที่จะต้องประสานคนให้ มี จิตใจมี กำลังใจมีความสามัคคีรัก ร่วมรักสามัคคีสั่งแล้วให้เป็นไปตามที่เราอยากได้อยากเป็น เราต้องมีเขาเรียกว่า ปัญญาหรือมีในเรื่องของประสบการณ์ครับ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญครับ ผมก็ขอฝากพี่น้องทุกๆคนนั้น ช่วยเก็บเอาเรื่องของข้อคิดในเรื่องของเปรียบเทียบระหว่าง การบริหารการเลี้ยงควายของลุงบุญส่งและการบริหารองค์กรในระดับตำบลนั้นคือลุงบุญส่งนั้นเคยผ่านในเรื่องของ เป็นนายกองค์กรบริหารส่วนตำบลมาก่อนนะครับนะ งานทุกเรื่องนั้นลุงบุญส่งมีประสบการณ์ ก่อนที่บุญลุงบุญส่งจะ ขออาสาไปเป็น ปากเป็นเสียงหรือเป็น ผู้บริหารในระดับตำบลนั้นลุงบุญส่ง ต้องพัฒนาตัวเอง ต้องรู้ ว่าจะพัฒนาตำบลนั้นไปแนวแนวทางไหน นะครับนะจะให้ประสบความสำเร็จนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องที่สำคัญครับ พี่น้องประชาชน บาง สมัยบางครั้ง นะครับนะไม่รู้เลยงานในเรื่องของการบริหารงาน ส่วนตำบลหรือ ส่วนจังหวัดหรือส่วน อ่าประเทศ นะครับนะ อ่า ก็มาอวดอ้างว่า จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้จะปรับเปลี่ยนอย่างนั้นจะปรับเปลี่ยนอย่างนี้ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของง่ายๆครับไม่ใช่เป็นเรื่องของกล้วยๆจะคิดจะทำจะเปลี่ยนจะบริหารอย่างไรอย่างที่เรานึกคิด อย่าคิดว่ามันจะเป็นได้อย่างนั้นนะครับมันมีกฎระเบียบข้อกฎหมายอีก หลายเรื่องหลายอย่างที่ท่านจะต้องสั่งไปนั้น อ่า ไม่ได้ดั่งใจคิดเพราะติดระเบียบติดข้อกฎหมายติดในเรื่องของบุคลากร อ่าเราสั่ง โดย อ่าไม่มีวาทะการสั่งไม่มี อ่าความรู้ความสามารถในการสั่งงานนั้นก็จมปักจม อยู่กับ ความคิดความอ่านของบุคลากรของบุคคลนั่นเอง นะครับนะลุงบุญส่งเจอมาแล้วครับ ก็เป็นเรื่องที่ อ่าไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆครับการบริหารงานบุคคล เราสั่งดีก็ดีสั่งไม่ดีเราก็ผิดระเบียบ นะครับข้อกฎหมาย ดีไม่ดีก็เจอมาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับ เขาเรียกว่า อ่าละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่ นี่อีกต่างหากครับไม่ใช่เป็นเรื่องของง่ายๆครับในเรื่องของการบริหารงานบุคคล องค์กร อ่า ในระดับครอบครัวนั้นไม่เจอในเรื่องของ อ่ามาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่องค์กร ก็เจอในเรื่องของการปฏิบัติ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ทำดีก็ดีทำไม่ดีก็เข้าสังเตได้เช่นเดียวกันครับ นี่คือ งานในเรื่องของการบริหารในเปรียบเทียบระหว่าง การบริหารการเลี้ยงควายและการบริหารองค์กรครับเพราะลุงบุญส่งนั้น อ่าก็เคยผ่านในเรื่องขององค์กรและ ทั้งระดับตำบลและระดับจังหวัดมาแล้ว นะครับนะจึง เป็นเรื่องที่อยากจะ อ่าพูดในเรื่องของฝากเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี หรือใครก็แล้วแต่ที่ฟังลุงหลงพูดนั้น ก็ต้องเก็บมาเป็นแนวทางในเรื่องของ การบริหารงาน ในการ นะครับนะ เลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญครับ เราจะเลือกคนไหนอย่างไรนั้นลุงบุญส่งไม่บอกครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องพิจารณา แต่ลุงบุญส่งนั้นขอฝากเป็นแนวคิดว่า จะต้อง อได้บุคคลที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารงานเคยผ่านงานมา ไม่ต้องลองผิดลองถูกไม่ต้องเอาประเทศชาติประชาชน มาเป็นเครื่องทดลอง ถ้าท่านได้คนที่ไม่มีความรู้ความสามารถ ไม่มีประสบการณ์ท่านก็เสียเวลาขาด ในเรื่องของการบริหารงานในเรื่องของการพัฒนา ไปอีกสี่ปีครับนี่คือวันนี้ก็ขอสรุปให้ท่านได้รับฟังเพียงแต่เท่านี้ครับ ผมบอกไว้เลยว่า ทุกเรื่องทุกอย่างนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องของการทดลอง เราเข้ามานั้นไม่ใช่มาเป็นเครื่องทดลอง อ่าเพื่อที่จะหา หาความรู้ความสามารถหาประสบการณ์ ไม่ใช่ครับท่านต้อง อ่าผ่านในเรื่องของการ พัฒนาตัวเองพัฒนาในเรื่องของการบริหารงานมาแล้วทั้งนั้น ที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับผมขอขอจบไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ